สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา review ของเล่นใหม่เรานะครับ เดี๋ยวจะดูว่าของเล่นใหม่นี้เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ อันนี้ก็สั่งมาจาก บี ไอ วาย Gear นะครับ แกะกันเลยครับ อ๋อแน่น อืม แดน อัลฟา เดี๋ยวแกะดูกันเลยครับ อันนี้ก็ห่อมาดีนะครับ แถมสติกเกอร์มาให้ด้วย ห่อกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ ในถุงก็จะมีสติกเกอร์อัลฟานะครับ หนึ่งชิ้น แล้วก็ แดน อัลฟาครับ สเตอร์ crf สามร้อย แอล สิบสาม ฟันนะครับ พร้อมมียางรองซับเสียงนะครับ อันนี้ก็สั่งมาจากแอปส้มนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ประมาณ สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการใส่กันเลยดีกว่าครับ ไปกันครับ นี่นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์อัลฟานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ ฉีกเลย นี่นะครับ อัลฟา แล้วก็จะมีเขียนนะครับ รหัส สิบสาม ฟันนะครับ ใช้กับโซ่ ห้าสองศูนย์ นะครับ Made in Thailand นะครับ มียางซับเสียงนะครับ น้ำหนักก็เป็นเหล็กนะครับ น้ำหนักก็หนักพอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของซองนะครับ ซองใส่มานะครับ อันนี้ก็จะบอกรายละเอียดสินค้านะครับ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ รับประกัน เดี๋ยวเรามาใส่แล้วเราลองมาทดลองขี่นะครับ ว่าอัตราเร่งจะดีกว่าสเตอร์เดิมขนาดไหนนะครับ สเตอร์เดิมนี่เป็นของ สิบสี่ สี่สิบ นะครับ เราลดเฟืองหน้าลงนะครับ เหลือ สิบสาม สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกันนะครับ ไปดูขั้นตอนการใส่กันเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใส่กันนะครับ อันดับแรกเราก็จะถอดครอบสเตอร์หน้าออกก่อนนะครับ เอาหกเหลี่ยมไขออกเลยครับ ก็แน่นนิดนึงครับ อันนี้ แน่นอยู่ครับ อันนี้ก็ ค่อยๆ ถอดออกมานะครับ อันนี้ตอนแรกที่เราใส่เราใส่น้ำยากันคายไว้ด้วยนะครับ ถอดยากนิดนึงนะครับ ของเดิมจะใช้ เบอร์แปดถอดนะครับ อันนี้ใช้ หกเหลี่ยมถอด นี่ครับ ถอดออกมาครับ ถอดไม่ยากครับ อันนี้ ถอดออกมาก็ กาดนะครับ ครอบนะครับ อันนี้กันโซ่ฟาดแข้งนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปถอดสเตอร์ตัวนี้ถอดน็อตสองตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับใช้เบอร์สิบนะครับ ถอดนะครับ แน่นนิดนึงนะครับ ไม่เคยถอดครับ หนึ่งตัวออกมาแล้วครับ สองตัวนะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเอา แผ่นล็อกตัวนี้ออกนะครับ หมุนออกมานะครับ ให้มันพ้นร่องนะครับ นี่นะครับ ดึงออกมาแล้วนะครับ เราจะถอดแบบไม่ถอดโซ่ครับ ขี้เกียจครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ สิบสี่ฟันนะครับ สเตอร์เดิม เดี๋ยวเอาเบอร์สิบสามของอัลฟาใส่นะครับ นี่นะครับมาแล้วครับ อัลฟานะครับ สิบสามฟันนะครับ ใส่ครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าแล้วครับ นี่ โซ่ก็จะเลอะมือนิดนึงนะครับ โซ่ไม่ค่อยได้ล้างนะครับ ต่อไปใส่ ตัว กิฟล็อกนะครับ ติด ติดยางรองนะครับ เข้าแล้วครับ บิดให้ตรง ล็อกมันนะครับ ต่อไปเราก็จะ เอาน็อต เบอร์สิบสองตัวนี้นะครับ ใส่เข้ากับที่เดิมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อัตราทดเดิมครับ สิบสี่ สี่สิบ น่าจะอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ ถ้าเป็นเปลี่ยนมาเป็น สิบสาม สี่สิบ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์ นะครับ ในเรื่องเอ่ออัตราทดไม่แม่นนะครับ เดี๋ยว ต้อง ไปดูตารางเทียบอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าอัตราทดเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่มุมคลิปนะครับ เสร็จแล้วครับ เปลี่ยนเป็น สิบสาม สี่สิบ ก็ โซ่ก็จะย่อนมานิดนึงครับ เราก็ต้องตั้งโซ่นะครับ ไขให้แน่นพอตึงมือนะครับ สเตอร์ก็จะขยับได้นิดนึงนะครับ ให้ตัวได้นะครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เปลี่ยนเป็นสเตอร์งาน alpha แล้วครับ พอดีครอบยางเลยครับ สิบสาม สี่สิบ นะครับ นี่นะครับ สิบสาม สี่สิบ โซ่ ห้าสองศูนย์ ครับ ถอดแบบไม่ต้องถอดโซ่ครับ ใช้โซ่เดิมครับ ถอดแบบ ขี้เกียจ ต่อไปอันนี้ก็ ใส่การ์ดนะครับ กันโซ่ฟาดกับ ตัวนี้นะครับ แข้งเครื่องนะครับ ก็จะใส่อยู่อย่างนี้ นี่ จะใส่อยู่อย่างนี้นะครับ กันโซ่ไปฟาดนะครับ หกเหลี่ยมไขเข้ารูนะครับ ขยับให้ตรงนะครับ แล้วก็ หกเหลี่ยมไขเข้านะครับ เสร็จแล้วครับตัวบน ใส่พอตึงมือนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาย้ำอีกทีนะครับ อันนี้ตัวล่างนะครับ ไม่ต้องไขแน่นมากนะครับ ยังไงก็ไม่หลุดครับ เสร็จแล้วครับ นี่ งาน alpha นะครับ อันนี้สเตอร์เดิม อันนู้นเปลี่ยนใหม่นะครับ สิบสาม สี่สิบ อันนี้ สิบสี่ สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขี่กันก่อนนะครับว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันครับ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ถ่ายไม่ติดคันนี้ด้วยเหรอ แต่ตรงเนี้ยสวย
นี่นะครับหลังจากที่เราไปลอง ใส่สเตอร์หน้า สิบสาม ฟันมาแล้วนะครับ ไปลองขี่มาแล้วนะครับ อัตราเร่งก็ ดีขึ้นนะครับ บิดคือแบบ ฟืดคือรอบจัดมากเลยนะครับ อันนี้ก็สเตอร์หลังเดิมอยู่นะครับ สเตอร์หลังยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ สเตอร์หลังยังมาไม่ถึงครับ สเตอร์หลังว่าจะเปลี่ยนสัก สี่สิบสอง ฟันนะครับ สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะครับถ้าไป สี่สิบห้า กลัวแล้วเดี๋ยววิ่งทางดำไม่ไหวนะครับ นี่เราก็เปลี่ยนแค่สเตอร์หน้าอย่างเดียวครับ alpha สิบสาม ฟันนะครับ บิดปาร์ตขึ้นครับ ทีนี้ปลาร์ตเลย ก็ ใช้งานดีนะครับ เดี๋ยวก็โซ่เราก็จะตั้งให้มันตึงกว่านี้นิดนึงครับ โซ่มันก็หย่อนไปหน่อยนะครับ เดี๋ยว เราก็ รอสเตอร์หลังมานะครับ นะ หลังของเราสั่งสักสี่สิบสองฟันนะครับ เดี๋ยวคอยดูรถของครูชื่นนะครับหน้าสิบสามหลังสี่สิบห้าครับ ว่าต้นจะจัดขนาดไหนนะครับไม่รู้จะแบบ ดันขึ้นเขานี้ปราดปราดปราดเลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกัน ใน คลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้สำหรับการเปลี่ยนสเตอร์หน้างาน Alpha crf สามร้อย แอล หน้าสิบสามฟันหลังสี่สิบฟัน ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ